บทละครนอก สังข์ทอง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เรื่องสังข์ทองนี้มีที่มาจากนิทานในปัญญาสชาดก เรียกว่า สุวรรณสังคชาดก เรื่องสังข์ทองนี้มีพร้อมทุกรส มีทั้ง รัก โศก ทุกข์ ตลกขบขัน ริษยาพยาบาท ชิงดีชิงเด่น กว่าจะจบลงด้วยความสุขสมหวัง เมื่อพระสังข์ได้พบพระชนกชนนี หลังจากที่ได้พลัดพรากจากกันหลายปี เรื่องสังข์ทองมี9ตอน คือ 1. กำเนิดพระสังข์ 2. ถ่วงพระสังข์ 3. นางพันธุรัตน์เลี้ยงพระสังข์ 4. พระสังข์หนีนางพันธุรัตน์ 5. ท้าวสามนให้นางทั้งเจ็ดเลือกคู่ 6. พระสังข์ได้นางรจนา 7. ท้าวสามนให้ลูกเขยหาปลาหาเนื้อ 8. พระสังข์ตีคลี 9. ท้าวยศวิมลตามพระสังข์ ลักษณะคำประพันธ์เรื่องสังข์ทอง เป็นกลอนบทละคร บทหนึ่งมี4วรรค วรรคละ6คำ 1บทมี2บาท เรียกว่าบาทเอก และบาทโท1บาท เท่ากับ1คำกลอน สัมผัสระหว่างวรรคไม่บังคับตายตัว 2. คำขึ้นต้นบท กลอนบทละครมีคำขึ้นต้นหลายแบบ และคำขึ้นต้นนั้นไม่จำเป็นต้องมีจำนวนเท่ากับวรรคสดับ อาจจะมีเพียง2คำก็ได้ คำขึ้นต้นมีดังนี้ มาจะกล่าวบทไป มักใช้เมื่อขึ้นต้นเรื่อง หรือกล่าวถึงเรื่องแทรกเข้ามา เมื่อนั้นใช้สำหรับผู้มียศสูง หรือผู้เป็นใหญ่ในที่นั้นตามเนื้อเรื่อง เช่น กษัตริย์ ราชวงศ์ บัดนั้นใช้ขึ้นต้นสำหรับผู้น้อยลงมา เช่น เสนา ไพร่พล เนื้อเรื่องย่อ เรื่องสังข์ทอง ท้าวยศวิมลมีมเหสีชื่อนางจันเทวี มีสนมเอกชื่อนางจันทา ไม่มีโอรสธิดา จึงบวงสรวงขอบุตร อยู่มานางทั้งสองทรงครรภ์ เทวบุตรลงมาจุติในพระครรภ์นางจันเทวี เมื่อถ้วนทศมาสประสูติเป็นหอยสัง นางจันทาสนมเอก มีจิตริษยา หวังได้ตำแหน่งมเหสี จึงติดสินบนโหรหลวง ให้ทำนายในทางร้าย ว่าหอยสังจะทำให้บ้านเมืองเกิดความหายนะ ท้าวยศวิมลหลงเชื่อ จึงเนรเทศนางจันเทวี และหอยสังออกจากวัง นางจันเทวี อยู่กับตายายชาวไร่ ช่วยทำงานบ้าน และเก็บผักหาฟืนมาขายเลี้ยงชีพ เวลาผ่านไป5 ปี วันหนึ่ง พระโอรสในหอยสังสงสารมารดา ออกมาช่วยหุงหาอาหาร เมื่อนางรู้ว่าโอรสซ่อนองค์อยู่ในหอยสัง จึงทุบหอยสังแตก แล้วเลี้ยงดูพระสังต่อมา ฝ่ายนางจันทารู้ว่าพระสังยังมีชีวิตอยู่ ทูลยุยงท้าวยศวิมลว่านานไปเด็กน้อย จะเป็นเสี้ยนหนามแก่แผ่นดิน ท้าวยศวิมลถูกมนต์เสน่ห์ของนางจันทา รับสั่งให้เสนาไปจับพระสังประหารเสีย แต่ด้วยบุญญาบารมี พระสังจึงมิได้เป็นอันตราย พระองค์จึงรับสั่งให้นำพระสังไปถ่วงน้ำ แม้นางจันเทวีตามมากราบทูล ขอร้องก็มิทรงผ่อนผันให้ พระสังจมลงตรงปล่องเมืองบาดาล แต่ยังไม่สิ้นชีวิต ท้าวภุชงค์พระยานาคมาพบและเลี้ยงดูไว้ ต่อมาได้ส่งพระสังไปเป็นบุตรบุญธรรมของนางยักษ์ ชื่อพันธุรัตน์ ภรรยาของสหาย นางพันธุรัตน์และพี่เลี้ยงแปลงเป็นมนุษย์ เลี้ยงดูพระสังให้อยู่สุขสบาย ด้วยความรักใคร่ แต่ห้ามขาดมิให้พระสังเข้าไปที่ห่วงห้ามแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบ่อทอง เกือกแก้วที่สวมแล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ รูปเงาะที่สวมให้พรางกาย และไม้เท้ากายสิทธิ์ แต่พระสังก็ได้ลอบเข้าไปสำรวจดูจนถ้วนทั่ว พระสังอยู่กับนางยักษ์ต่อมาจนอายุได้15 ปี เมื่อทราบว่านางพันธุรัตน์เป็นยักษ์จึงเกิดความกลัวและคิดหนีด้วยตั้งใจติดตามหาพระมารดา อยู่มานางพันธุรัตน์ออกไปหาอาหาร พระสังเห็นเป็นโอกาสดี จึงแอบลงชุบองค์ในบ่อทอง สวมรูปเงาะและเกือแก้ว ถือไม้เท้ากายสิทธิ์เหาะหนีไป นางพันธุรัตน์ตามไปทันที่ภูเขาใหญ่แห่งหนึ่ง พระสังตั้งจิตอธิษฐานมิให้นางยักษ์ขึ้นมาบนภูเขาได้ พระสังไม่ยอมลงไปพบ นางเสียใจจนอกแตกตาย ก่อนตายได้เขียนมหาจินดามนต์เรียกเนื้อเรียกปลาไว้ที่แผ่นศิลาเชิงเขา พระสังท่องมนต์ได้ เมื่อปลงศพนางพันธุรัตน์แล้วก็เหาะต่อไปจนถึงนอกด่านเมืองท้าวสามนอาศัยอยู่กับเด็กๆลูกหลานนายบ้าน ยังมีนครหนึ่งท้าวสามนเป็นเจ้าเมือง มีมเหสีชื่อนางมณฑา มีพระธิดา7 องค์ท้าวสามนประสงค์จะหาลูกเขยที่มีปัญญามาปกครองบ้านเมืองสืบต่อไป จึงให้ธิดาทั้ง7เลือกคู่ด้วยการเสี่ยงพวงมาลัยธิดา6 องค์เลือกได้โอรสท้าวพระยาเป็นคู่ครองแต่นางรจนาธิดาองค์สุดท้องไม่พอใจชายใด ครั้นเมื่อเสนาทูลว่าในเมืองนี้มีผู้ชายมาให้นางรจนาเลือกหมดแล้วทุกคนเหลือแต่เจ้าเงาะอยู่คนเดียวท้าวสามนกริ้วนางรจนาที่เลือกคู่ไม่ได้เสียทีสั่งให้เสนาพาเจ้าเงาะมาให้นางรจนาเลือก ด้วยทั้งสองเป็นเนื้อคู่กันนางรจนาเห็นรูปทองภายในรูปเงาะอัปลักษณ์จึงเสี่ยงพวงมาลัยเลือกเจ้าเงาะเป็นคู่ครองท้าวสามนเสียพระทัยและอับอาย จึงขับไล่เจ้าเงาะและนางรจนาไปอยู่กระท่อมปลายนานอกวังต่อมาท้าวสามนคิดอุบายกำจัดเจ้าเงาะจึงแกล้งให้เขยทั้งเจ็ดหาปลามาถวายพระสังถอดรูปเงาะท่องมหาจินดามนต์เรียกปลามารวมไว้ทั้งหมด หกเขยพบพระสังคิดว่าเป็นรุกขเทวดาทูลขอแบ่งปลาไปถวายท้าวสามนพระสังก็ให้ไปโดยขอแลกกับปลายจมูก ต่อมาท้าวสามนแกล้งให้หาเนื้อมาถวายอีก คราวนี้พระสังขอแลกเนื้อกับใบหู ส่วนพระสังได้ปลาและเนื้อมาถวายท้าวสามนมากกว่าหกเขยทั้งสองครั้ง จึงเอาผิดไม่ได้ กล่าวถึงพระอินทร์เล็งดูด้วยทิพยเนตร เห็นนางรจนาได้รับความลำบาก จึงหาวิธีให้พระสังถอดรูปเงาะ ทรงเครื่องทิพย์ ที่พระอินทร์ประทานให้ออกตีคลี พระสังตีคลีเอาชนะพระอินทร์ได้ ท้าวสามนจึงมอบราชสมบัติและบ้านเมืองให้ครอบครอง ต่อมาพระอินทร์ไปเตือนสติท้าวยศวิมลและบังคับให้ไปรับให้พบภายใน7 วัน ในที่สุดท้าวยศวิมล นางจันเทวี และพระสังก็ได้พบกันและเสด็จกลับยังบ้านเมือง ข้อคิดในเรื่องสังข์ทอง 1. คนดีย่อมตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ สำนวนนี้หมายความว่า คงอยู่เสมอไม่เป็นอันตราย คนดีในเรื่องนี้ก็คือพระสัง ซึ่งมีบุญญาธิการ แม้มีศัตรูคิดร้ายก็ย่อมปลอดภัย 2. ผู้มีรูปลักษณ์ภายนอกน่าเกลียดน่าชัง เช่น เจ้าเงาะ ภายในอาจมีรูปทองอันสวยงามซ่อนอยู่ เปรียบเสมือนผู้มีจิตใจอันดีงามเป็นเลิศก็ได้ ดังนั้นจึงไม่ควรตัดสินคุณค่าของคน โดยดูเฉพาะรูปลักษณ์ลักษณะภายนอก คุณค่าของเรื่องสังข์ทอง เนื้อหาของบทละครนอก แสดงให้เห็นความคิดของผู้แต่งที่ต้องการสื่อให้ผู้อ่าน ผู้ฟังทราบ 1. ค่านิยมในสังคม วัฒนธรรม และแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยต้องการปลูกฝังทัศนคติลงไปในจิตใจของคนไทย เช่น ทัศนคติเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ จงรักภักดีของผู้หญิงที่มีต่อสามี ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือบทบาทของนางจันเทวี และนางรจนา เช่น นางรจนาคร่ำครวญตอนท้าวสามนให้หาปลามาถวาย 2. การรักพวกพ้อง รักชาติบ้านเมือง ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ พฤติกรรมของหกเขย และการตีคลีพนันกับพระอินทร์ เช่น นางมณฑาขอร้องให้เจ้าเงาะช่วย 3. การทำความดี มีตัวอย่างปรากฏตลอดทั้งเรื่อง เช่น การที่ท้าวภุชงค์และนางพันธุรัตน์รับเลี้ยงดูพระสัง ตายายช่วยเหลือนางจันเทวี นายประตูเมืองสามนช่วยเหลือท้าวยศวิมลเป็นต้น